สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang tv Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทุกคนทำชุดใหม่ในเกม Sakura School Simulator กันนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะทุกคนแป้งจะมาสอนทำชุดใหม่หรือว่าอัปเดตชุดใหม่ทำเองสวยๆกันนะคะทุกคน บอกเลยว่าทำได้ง่ายๆภายใน 5 นาทีนะคะ ชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดที่สวยเก๋แล้วก็ไม่ซ้ำใครนะคะทุกคน ก็จะมีชื่อชุดว่าชุดเวียดนามโบนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลย ลักษณะของชุดนะคะ ท่อนบนเนี่ยก็จะเป็นตัวเกาะอกที่จะมีโบนะคะทุกคนแล้วก็เป็นแขนนะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกระโปรงบานๆนะคะ แล้วก็จะเห็นไหล่แล้วก็เห็นเอวนิดนึงนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าสวยนะคะ แล้วก็ทำได้ง่าย ๆนะคะ ทุกคน มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ตัวผู้หญิงหรือว่าตัวละครที่เราเล่นอยู่เนี่ย ให้ใส่ชุดเต้นระบำแบบนี้เนาะ มันจะเป็นชุดกางเกงขาสั้นเห็นเอวแบบนี้นะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 2 ให้เราหาเพื่อนผู้หญิงมา 1 คน หรือว่าจะเป็นผู้หญิงคนไหนก็ได้นะคะนำมา 1 คน ให้เราทำการตีสนิทกับเพื่อน แล้วก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนชุดให้เพื่อนนะคะ ทุกคน เป็นตัวชุดเดรสนะคะ ที่จะเป็นเดรสกระโปรงบานนะ เป็นเดรส3นะคะนี่เลย ก็จะเป็นชุดถุงมือยาวเปิดไหล่แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะทุกคนพอทำชุดเสร็จก็ให้เราเนี่ยเปลี่ยนสีชุดให้เพื่อนนะคะ เป็นสีชุดอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบเลยนะ แป้งก็จะเอาเป็นชมพูอ่อนๆแบบนี้เลย ต่อมาพอเปลี่ยนสีชุดเสร็จให้มาที่ไอเทมด้านล่าง ต่อมามาที่ Up P Body ถ้าแป้งอ่านผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ต่อมาให้เรากดติ๊กถูกช่องสีม่วงเล็กๆที่เขียนไว้ว่าอให้เรากดติ๊กถูกลงไปแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ให้เรากดลบนะคะทุกคนลบจนกว่าท่อนบนของเพื่อนจะหายไปนะ เราจะใช้แค่ตัวกระโปรงท่อนล่างของเพื่อนนะคะทุกคนนี่เลยพอทำเสร็จแล้วก็ให้เรากดออก ต่อมาให้เรามาที่เมนูซ้ายบนของเรานะคะ ต่อมามาที่ Chara Edit Item Edit ต่อมามาที่ Pose Mode ด้านล่าง ตอนนี้ความไวในการเดินการวิ่งของเราเนี่ยจะเป็นที่เลข1นะ ให้เรากดตัวลบค้างไว้จนกว่าจะเหลือ0นะคะทุกคน นี่เราก็จะเดินไม่ได้ขยับไม่ได้แบบนี้นะคะ ต่อมาให้เรากดคุยกับเพื่อน ขั้นตอนนี้เนี่ยทุกคนต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้ความไวนิดนึงนะคะ โดยการที่ให้เราเนี่ยกดคำว่าอุ้ม แล้วกดกอดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ กดอุ้มแล้วก็กดกอดตามเลย พอมันได้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นตัวอุ้มแล้วก็ขึ้น Chara Edit มานะ แบบนี้เลย เราก็กดมาที่ Chara Edit ได้เลยนะคะ ถ้าได้แล้ว ต่อมามาที่ Pose Mode ด้านล่าง กด Reset Pose แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยอยากจะหมุน อยากจะปรับให้ใหญ่ขึ้นเล็กลง กดซ้ายกดขวาหน้าหลังเนี่ยได้หมดเลยนะคะทุกคน จริงๆ ถ้าใครอยากจะได้กระโปรงใหญ่ๆ บานๆ พองๆ เนี่ย ก็แนะนำไปกดขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะ หรือว่าจะเอากดให้มันใหญ่ขึ้นด้วยซาบูตอนก็ได้นะคะ แต่ว่าแป้งว่าความใหญ่ประมาณนี้ก็พอดีแล้วนะ แนะนำให้หมุนตัวกระโปรงนะคะ ถ้าหมุนตัวกระโปรงเนี่ยก็จะสวยขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน นี่เลย แล้วก็เห็นเอวนิดนึงเนี่ยก็จะสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยประมาณนี้ อยากจะได้สูงยาวประมาณไหนก็แล้วแต่ที่ทุกคนชอบที่ทุกคนสะดวกได้เลยนะคะ ใครอยากจะเพิ่มมงกุฎอะไรก็ได้นะคะทุกคนเพื่อเพิ่มความน่ารัก โอเคค่ะ ถ้าทำแล้วเนี่ยมันไม่สามารถเดินได้เนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ ให้เรามาแก้ที่เมนูซ้ายบนของเรานะคะทุกคน มาที่ Chara Edit Item Edit มาที่ Pose Mode ด้านล่าง ให้เรากดตัวบวกนะคะ ให้เป็นเลข1นะคะทุกคน เราก็จะสามารถเดินสามารถวิ่งได้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แป้งก็จะมาสอนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย